ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านต่างออกมาสังเกตปริมาณน้ำบริเวณหน้าร้านและหน้าบ้านของตนเองหลังจากน้ำจากแม่น้ำน่านหลากเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาในเวลา 2 นาฬิกา และขณะนี้นะครับปริมาณน้ำเองก็ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเลยจุดวิกฤต มาแล้วนะครับ บางส่วนนะครับเร่งเสริมพนังกั้นน้ำบริเวณหน้าร้านของตนเองเพื่อความแข็งแรงอย่างเช่นชาวบ้านรายนี้ที่อยู่บริเวณย่านเศรษฐกิจของอำเภอท่าวังผาก็ระบุนะครับว่า เมื่อคืนที่ผ่านมามีสัญญาณแจ้งเตือนมาประมาณเวลา 2 นาฬิกาของเช้าวันนี้ครับหลังจากนั้นน้ำจากแม่น้ำน่านก็ทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยชาวบ้านรายนี้ยืนยันว่าจะไม่ออกไปอาศัยอยู่ภายนอกนะครับและจะอาศัยอยู่ชั้น 2 ของตัวบ้านและได้มีการเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้แล้วเราเชื่อมั่นว่าระดับน้ำจะไม่ขึ้นถึงบริเวณชั้น 2 ครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เร่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับ
ประชาชนช่วยกันเองหมดเลยไม่มีเลยคือประชาชนต้องป้องกันตัวเอง หน่วยงานของรัฐบาลไม่มีใครเข้ามา
อาจจะต้องร้องขอไปไหมพี่ หรือว่ามันไม่จำเป็นหรือว่าเขาต้องเข้ามาดูเอา
พี่ว่า เขาต้องเข้ามาดูสิเขารู้ว่าประชาชนมันรู้ว่าบ้านมันติดน้ำไงเขาต้องเข้ามาดูไม่ใช่เราต้องร้องขอ
การเผื่อประชาชนต้องการความช่วยเหลือเนาะ
ใช่อย่างน้อยมาดูหน่อยมาดูว่า พี่ว่าคือเราไม่ต้องการอะไรมากมายแค่มาดูว่าน้องเป็นไงบ้างแค่นี้ก็โอเคแล้วนะแต่ไม่มีใครมา
ส่วนสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลเมืองน่านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับก็ได้วัด ตรวจระดับน้ำนะครับปรากฏว่าระดับน้ำที่สถานีวัดระดับน้ำกาดแรง N1 วัดได้กว่า 5 เมตรครับน้ำขึ้นชั่วโมงละประมาณ 30 เซนติเมตรซึ่งคาดว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับจะถึงระดับวิกฤตทางเทศบาลเมืองน่านเองก็จะแจ้งไปยังกรมปภ.นะครับเปิดการแจ้งเตือนทางหอเตือนภัยที่อยู่ริมแม่น้ำน่านใกล้สะพานพัฒนาภาคเหนือ และขณะนี้นะครับได้เดินเครื่องสูบน้ำทุกเครื่องแล้วและมีการปิดประตูระบายน้ำทุกบานโดยสาเหตุที่น้ำขึ้นเร็วนะครับมาจากว่ามีฝนตกในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองด้วยครับ